5 มกราคม 2565 เพิ่มเงินบำเหน็จชราภาพ ผู้ไม่ฉีดวัคซีนเก็บเงินค่ารักษาโควิดจริงไหมม33 39 40 29 จังหวัดกับกลุ่มใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 คนละครึ่งเฟส 4 เวลาอื่นๆนะครับผม วันนี้ครับวันที่ 5 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้ก็จากที่ล่าสุดนะครับได้มีการประชุมครม.ในเมื่อวานนะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมาทบทวนนะครับประชุมครม.ของเมื่อวานนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ที่จะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ เรื่องแรกครับในการเพิ่มเงินบำเหน็จชราภาพนะฮะก็คือ นะครับเงินบำเหน็จชราภาพนะครับ ก็จะเพิ่ม หลังจากที่ได้มีการลดเงิน 1 มกราคมถึง 31 มีนานะครับ ก็จะเพิ่มเงินนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือ นี่นะฮะประกันตนนะครับ ตามมาตรา 33 ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มขึ้น 347 บาทต่อคนต่อ 3 งวดนะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มขึ้น 146 บาทต่อคนต่อ 3 งวดนะฮะ ตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะรู้แบบชัดเจนนะครับ ให้คุณโทรสอบถามทางประกันสังคมได้เลยนะครับ นี่ขอบคุณข้อมูลจากคุณกวางไตรสุรีด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือเงินบำเหน็จชราภาพนะฮะต่อมาครับเรื่องที่ตอนนี้มีกระแสข่าวกันครับว่าการคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย จะต้อง จ่ายสมมุติว่าติดโควิดนะครับ จะต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลเองนะครับ อันนี้เนี่ยจริงหรือเปล่านะฮะ ก็ที่ผมบอกไปนะครับว่าครม.ก็ได้มีบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะครับครม.ไม่ได้มีมติเก็บเงินค่ารักษาโควิดจากผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนกรณีรักษาโรงพยาบาลเอกชนทุกอย่างยังคงไปตามแนวทางเดิมนะฮะ ขอความร่วมมือประชาชนครับก็คือร่วมกันฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเพราะช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยที่อาการรุนแรงและ ก็คือจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับยังไงก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องสำคัญนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของม33 39 40 29 จังหวัดกับกลุ่มใหม่นะครับ29 จังหวัดเนี่ยก็คือการจ่ายเงินยังคงจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับจ่ายเรื่อยๆจนถึง 31 มีนาคม 64 เลยนะฮะ รวมถึงกลุ่มใหม่ก็ทยอยจ่ายอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับรวมถึงก็ยังมีการเปิดรับสมัครด้วยสำหรับม40 ใครยังไม่สมัครก็ยังสมัครได้อยู่ครับยังมีเวลานะฮะ ข้อสำคัญนะครับผมก็คือ ใครที่ม29 จังหวัดเนี่ยใครได้เงินแล้วก็จะไม่ได้เงินแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เงินแล้วและคุณมีโอกาสได้เงินกลุ่มใหม่กลุ่มคนทำงานกลางคืนคุณก็จะได้เงินอีกเด้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะม33 39 40 จะได้หมดนะครับตรงส่วนนี้นะฮะ ก็สำหรับม33 39 40 นะครับใครที่จะต้องติดตามว่าจะได้เงินวันไหนนะครับเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ผมมีสรุปวันไว้ให้นะฮะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 65 นะครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ซึ่งรายละเอียดเนี่ยในประชุมครม.เมื่อวานไม่มีการพูดถึงนะครับแต่ผมว่า ในสัปดาห์หน้านะครับไม่แน่จะมีการพูดถึงหรืออาจจะมีการพูดถึงในก่อนประชุมครม.ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นะครับ คนละครึ่งเฟส4นะครับผมก็คือคาดการณ์เนี่ยจะเปิดมีนาคมถึง นะครับเมษานะแต่ว่า ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจำนวนเงินจะให้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เยียวยาอื่นๆนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบอย่างแน่นอนครับ นี่คือข้อมูลนะครับก็สรุปจากประชุมครม.ของเมื่อวานด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ต้องติดตามกันครับของวันที่5มกราคม65ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนใครวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ